สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบ3ตัวบน ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรครบบนนะคะ ครบ3ตัวบนชุดเฮงๆนะคะ อาจารย์วาง3ตัวนะ ครบ3ตัวบนชุดวัดดวงนะคะ ระยะยาววัดดวงไปให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมี FC ขอชุดเฮงๆเนาะเดี๋ยวอาจารย์วางให้นะคะสำหรับงวดนี้ เฮงๆนี่ก็มาตั้งแต่งวดที่ออก583นะคะ ระยะแรกนี่นะคะที่อาจารย์ทำถอดสูตรแล้วก็แกะสูตรหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยก็เข้าทุกงวดเลยนะคะ จนถึงงวดที่24นะคะ24ก็ยังเข้าอยู่นะคะ แล้วพองวดที่25 25นะ ก็จะมี782ก็ยังเข้าอยู่นะ25 26ก็เข้านะคะ478นะยังเข้าอยู่ พองวดที่27นะหลุดเลยนะคะ และ28ก็หลุด2งวดติดเลยนะคะมีแต่เลข1ที่อยู่หลัก10ในงวดที่ออก812งวดที่ออก202มีแต่ร้อยกับหน่วยนะคะที่เป็นเลข2ส่วนเลข0ไม่มีนะคะหลุด2งวดติดเลย พองวดที่3นี่446กลับมาเข้านะคะท่านผู้ชม446งวดนี้จะเป็นงวดที่30แล้วนะงวดที่30จะเดินต่อไปไหมคะอันนี้มันกลับมาเข้านะคะ อันนี้เข้าอยู่นะ อันนี้หลุด2งวดเนาะอันนี้30ใช่ไหม30จะเข้าหรือจะไม่เข้าอะไรยังไงก็อยู่ในล็อกเดิมนะคะก็คือ6890145 6890145อาจารย์ก็ชอบเหมือนกันนะคะแต่จะมาครบ3ตัวหรือเปล่านี่แต่1ตัวถึง2ตัวเนี่ย110หรือว่า10หน่วย110หรือว่า10หน่วยอาจารย์ว่าน่าจะมีนะคะโดยเฉพาะ10หน่วยน่าเข้าต่อนะคะ เดี๋ยวลองมาเช็คกันตรงนี้เนาะ จะเป็นสูตรนะคะ ครบบนของเฮงเฮงนะ ตัวที่เราชอบนะในหลัก10ใช่ไหมมันก็จะมีอยู่ที่เลข0ตัวแรกเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์จะชอบ04กับ08นี่ค่ะที่เห็นอยู่ในประมาณนี้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น2สูตรนะจะเป็น วัดดวงนะวัดดวงอาจารย์จะชอบเลข3ด้วยนะคะแต่พอมันมาชนกันสูตรนี้มันไม่มีมันจะหายไปนะอาจารย์ชอบเลข4เลข0เลข3แล้วก็เลข8ชอบตรงนี้นะอาจจะเป็น304นะ304หรือว่า408เดี๋ยวไปเช็คแต้มอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะวางแต้มตัวเดียวนะแบบทำแล้วได้ตัวเดียวมีระยะสั้นๆไม่กี่งวดอาจจะเดินต่อก็ได้นะเพราะมันยังไม่ยาวมากประมาณกี่ 4-5 งวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่แต้มเดียวแล้วก็ตัวเดียวด้วย ค่ะ ส่วนตรงนี้นะ0เนี่ยอาจารย์จะชอบคิดว่ามันน่าจะมานะ สูตรนี้ก็มี0เหมือนกันนะ เวลามันชนกันมันจะชนที่0 9 8 9 0 1 4 5นะคะยังมีเลข8นะ เลข9เลข0เลข1เลข4แล้วก็เลข5รู้สึกจะชนหลายตัวเลยนะคะไม่ชนเลข3ที่อาจารย์ก็ชอบด้วยนะคะขาดเลข3ไปตัวหนึ่ง ลองถ้ามันพร้อมใจกันเข้ามันก็จะมีอยู่แค่นี้แต่ถ้าเกิดสูตรใดสูตรหนึ่งเข้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดหรือว่าจะมี10หน่วย ที่ชนนี้อาจจะได้10หน่วยก็ได้นะคะ อาจจะมี10หน่วยบน เพราะอาจารย์ชอบ0เนี่ย4แล้วก็8อันนี้คือ10หน่วยนะ อันนี้จะเป็น10 2อันนี้ให้เป็นหน่วยยังไม่ทราบจะตัวไหนจะเด่นกว่ากันระหว่าง อันนี้10นะอันนี้ให้เป็นหน่วย นะคะตามนี้นะ ตัวที่ชน อันนี้ไปเลือกเองนะคะอาจารย์วางให้แล้วแต่ตรงนี้ขอจับชนให้ดูเฉยๆนะคะ8 9 0 1 4 5เห็นไหมคะ ชน ไม่ชนแค่6กับ3 2ตัวนะไม่มี นะชนหมดเลยแต่ว่าชอบ หลัก10นะเลข0หลักหน่วยเลข4หรือว่าเลข8นะคะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยทำให้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ บอกไปว่าไม่ค่อยสบายนะคะท่านผู้ชมอาการก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะแต่ก็ยังมีความปวดหัวอยู่บ้างเป็นบางครั้งนะคะบางทีตาลายนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้อาจารย์มีสูตรนะแต่ยังไม่ได้คำนวณนะคะท่านผู้ชม เป็นสูตร ครบบนนะอาจารย์ตั้งชื่อว่าสูตรนี้ชื่อสูตรมหาลาภนะคะ สูตรมหาลาภสูตรนี้นะ ระยะยาวนะมันจะมีทั้งหมด8ตัวนะมันจะมีตัวที่ไม่มาอยู่2ตัว ทั้งหมด41งวดเลยนะใครอยากดูนะคะอาจารย์จะสไลด์ให้ชมนะ41งวดแบบยังไม่หลุดเลยจะได้เป็นเลขอะไรนะเดี๋ยวอาจารย์คำนวณใส่ให้งวดที่แล้วก็ยังมี4กับ4 4 4 6อยู่นะคะ เนี่ยงวดที่40ก็ยังครบอยู่นะคะยังครบบนก็คือครบ3ตัวเลยนะคะ3ตัวบนชุดมหาลาภนะคะระยะยาวมี8ตัวนะมันถึงได้ยาวไง มันไม่ใช่มี6ตัวหรือว่า7ตัวมันเป็น8ตัว คล้ายๆ2ตัวล่างของอาจารย์ระยะยาว63งวดนะคะที่ ที่มีดับ2ตัวนะคะ8ตัวดับไป2ตัวล่างนะคะก็เอาไว้คัดได้นะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะ อันนี้อาจารย์วางเฮงๆให้ก่อนละกัน นะคะ เดี๋ยวเผื่ออาจารย์จะวันนี้อาจจะติดภารกิจไม่สามารถจะทำคลิปได้ มากนะคะอาจจะลงให้แค่คลิป2คลิปนะคะนะ ตามนี้นะคะแล้วก็อาจารย์ก็ขอ แสดงความยินดีกับ FC นะคะที่ได้โชคจากหวยลาวนะคะอาจารย์วางให้ ประมาณ4ชุดเนาะมี0อะไรก็ว่าไป04 05 06 07นะคะประมาณนี้เนาะ ก็เข้าไปที่07ตรงๆเลยนะคะแล้วก็สนับสนุนช่องมาแล้วเป็นบางท่านนะคะท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะคะ คลิปนี้อาจารย์จะวางให้สั้นๆแล้วก็ง่ายๆนะคะเพราะว่าจะเป็นแค่เฮงๆนะคะ ต้องการทราบตัวเลขอาจารย์ก็ให้ไว้แล้วก็มาชนกับวัดดวงก็ได้ตามนี้นะคะ ตามนี้ ทั้งหมดนี้อาจจะไม่ครบ110หน่วยหรือจะครบก็ไม่ทราบได้นะคะแต่ว่าถ้าหลัก10อาจารย์ก็ชอบนะคะที่เลข0นะชนอยู่มีเลข0หลักหน่วยก็ชอบเลข4กับเลข8ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาคุยกัน ยังไงเสียก็เดี๋ยววันนี้ อาจารย์วางได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะท่านผู้ชมติดภารกิจส่วนตัวเล็กน้อยนะคะอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ